ขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะ นำชีวิต เป็นชาวบ้านเกียจค้านไปไม่ดีแน่ พระที่แย่ขาดวินัยไร้ศักดิ์ศรี พระราชาไม่ใคร่ควรล้วนไม่ดี บัณฑิตมีไม่ดีนัก หากโกธา สิ่งใดๆใช่ จะมีดีทั้งหมด บ้างคังคด บ้างบทตรงจงศึกษา เสียทุกอย่างยังไม่มีที่รู้มา เพราะ ตีคาจุดประสงค์ไม่ตรงกัน คนพูดน้อยไม่ค่อยพูดหรือหยุดนิ่ง พูดมากยิ่งก็ไม่พ้นคนกล่าวหา พูดพอดียังมีคนบ่นนินทา ในโลกหน้านินทาคนไม่พ้นเลย ไม่เคยชั่วไม่กลัวบาปไม่หยาบช้า มรณาเห็นคนตายใจจึงเฉย คนจะตาย ไม่อดูลเพราะคุณเคย ยิ้มเยาะเย้ยความตายมาไม่น่ากลัว คนหลอกลวงลวงมุสาวาจายา ปากเป็นบาปพูดเพ้อเจ้อและ เย่อหยิ่ง ซ้ำอวดดีแถมขี้โอ้โมไม่จริง พระธรรมทิ้งบุญกุศล ไม่สนเลย คำเท็จหยุดพูดความจริงยิ่งศักดิ์ศรี ชนะหนี้ด้วยแบ่งปันด้วยการให้ ดีชนะความไม่ดี ทุกทีไป โกรธก็ใช้ความไม่โกรธให้ลดลง เป็นผู้ใหญ่จะเป็นได้ใช่ผมงอก อายุบอกความแก่งอม พร้อมสังขาร ก็แก่เปล่าเท่าชราอยู่มานาน ไม่เป็นการที่ผ่านวัย ไร้ราคา ความอยากมีอยู่ที่ใจไม่สุขสันต์ ผูกมัดมั่น ชนะ ขันชนะเนาะเพราะตัณหา ลอยลัดไว้ไร้เสรีไม่ปีดา ใช้ปัญญาตัณหาตัดขาดทั้งยวง หมู่สัตว์ทั่วกลัวติดโทษ บทชีวิต ลำพึงติด ถึงความตายร้ายจริงหนอ ชีวิตเราเอามาเปรียบมา เทียบท่อ ไม่พึงก่อคดีร้ายตายทั้งคน ใครสอนธรรมพระสัมพุทธเพื่อหลุดพ้น ควรน้อมตนต่อคนนั้นที่ท่านสอน เหมือนกับพานพรมบูชาไฟในกองฟอน แทนจะร้อนกลับกลายเป็นเย็นสุขใจ มันเล่าเรียนเพียรขยันมันศึกษา เกียรติได้มาความรู้มีที่สดใส จรรยาดีมีคุณค่ากว่าสิ่งใด ก่อเกิดให้สันติสุขแก่ทุกคน วิชาชาญ การงานดีมีธรรมะ ศีลห้าละใช้ชีวิตจิตสดใส นำทางรู้สู่วิสุทธิวิมุตติใจ ผ่องอำไพมิได้มาเพราะ ว่าทรัพย์ เวรบาปก่อเหมือนพ่อค้าหาทางใหม่ ที่ปลอดภัย ค้าขายมีที่พักหลัก รักชีวิต อย่าผิดเว้นเน้นไม่รับ เป็นอยู่กับกุศลกรรมแห่งความดี ชาติตระกูล ไม่พูนสุขกับทุกข์เข็ญ แต่ตนเป็นคนขยันหมั่นศึกษา ศีลสมบูรณ์พูนทวีมีปัญญา พร้อมจรรยา สง่างามด้วยน้ำใจ คนเช่นนี้มีกำลัง พลังแสง เปล่งแสดงแสงนำทางสว่างไสว แม้นเดือนมืดก็กลับมีอัคคีไฟ คำกล่าวไปไม่เกินคำความพอดี บาปและบุญคุณและโทษ กำหนดลัก เสียค่าปรับ รับบุญไปเหมือนใช้หนี้ เปื้องกรรมเวรที่ทำไว้ไม่ให้มี ต่อแต่นี้ทำดีไว้ ให้ดีจริง เป็นพยาน การอ้างเห็นว่าเป็นเท็จ ปิดหมกเม็ดซ่อนบังไว้ในทุกสิ่ง จะเพื่อตนคนอื่นบ้างมาอ้างอิง เลวอย่างยิ่งขาดจริงใจ ในสังคม ไม่ประมาทจัดงานดีที่เรียบร้อย ดีไม่น้อย คอยสะสมอุดมฐาน สมควรอยู่ควบคู่ชาติราชการ เพื่อสร้างงานฐานของรัฐชาติเจริญ ดีแต่พูดพูดไม่ดีมีแต่โทษ ไร้ประโยชน์คนทั่วไปไม่สรรเสริญ ซ้ำตำหนิตินินทาว่าชั่วเกิน สังคมเมิน มันน่าเบื่อ ไม่เชื่อใจ สรรเสริญคนบนพื้นฐานการตำหนิ คนควรติ ไปสลับกับสรรเสริญ โทษเก็บฝากที่ปากไว้ไม่บังเอิญ สุขเพลิดเพลินไม่มีสิทธิ์กิจที่ทำ สีเลนะโภคะได้ไม่กังขา ด้วยรักษาศีลห้าได้ไม่ถลำ ศีลวิรัตสมบัติได้ให้จดจำ ศีลแนะนำสู่สวรรค์ นิพพานเอ่ย การพูดเท็จไม่เข็ดหลาบกับมุสา พร่ำวาจาไม่ย่อมหยุดพูดถลำ ชอบโกหกโลกรู้เห็นเป็นประจำ ก่อบาปกรรมตามติดมาชาติหน้ามี ผลงานมีที่ทำนั้นมันลวกๆ ไม่เป็นบวกรีบร้อนทำให้สำเร็จ ผลงานหยาบกับรายงานเป็นงาน เท็จ เป็นสาเหตุให้ร้อนใจ ทุกหลายคน มีแผนการประมาทธรรมกอบกำหนด รู้ทั้งหมดพลังตน บน พิสัย จิตประกอบรอบคอบคิดกิจใดๆ ปุจฉาใช้ได้ศึกษา วิชาการ ปัญญาน้อย ด้อยความคิดผิดได้มาก จิตยุ่งยากไม่อยากไปใส่ใจสน กิจไม่ใช้กับ ไปทำความโง่ตน ความคิดคนต่างกันไป ในปัญญา ไม่หวั่นไหวใจดำรงจิตคงมั่น สติกั้นตัดตัณหาฝ่าย วากน้ำ ดับสาเหตุ กิเลสลดเห็นโทษกาม ที่คุกคาม ราคะใจให้ลดลง ไม่ประมาทมีสติดำริชอบ จิตประกอบกุศลมา อย่ากล้าหาญ หลบ หลุมพรางก้าวอย่างพัน กลแห่งมาร เหมือนช้างสารผ่านหลุมขังด้วยพลังตน ไม่ประมาทมีสติดำริชอบ ศีลประกอบประสานกิจจิตรักษา ไม่มาก ไม่มักมาก หลับพักผ่อนนอนนิทรา เว เวกามา พาภาคเพียรเสถียรการ ไร้ความโศกไร้โรคภัย ไร้ ถิ่นที่ ไร้ธุลีไม่มีทุกข์สุขหรรษา สงบใจ ให้เกษมเปรมปรีดา นิพพานมาวาจาตัดสัจจริง วันเดือนรับดับลาไปใช่เพียงผ่าน ประกอบการงานสำลิดกิจกำหนด อัตถารับเหมาะกับการไม่ลันทด เป็นประโยชน์มากน้อย ช้ำ ไม่สำคัญ ขาดปัญญาพาโง่เขลาเมาประมาท ความเป็นปราชญ์ประดับใจใช่ขันติ อดทนได้ ใช้ตบะสมาธิ มัคคา มีนักพดใช้ให้เป็นพลัง ความอดทนมีผลให้ได้ความสุข ทุกๆนำชีวิตไม่ผิดหวัง อดทนมั่นขันติธรรมนำเป็นพลัง เกาะกำบังปิดอบายให้อยู่เย็น สุดท้ายนี้ อาตมาขอเตือนติญาติโยมทั้งหลาย ไว้สักข้อหนึ่ง ความสุขอยู่ที่ความพอดี ถ้าเกินไปมันก็เป็นทุกข์ ขาดไปก็เป็นทุกข์ ดังนั้น ทำอะไรก็ให้พอดีพองาม จงชวนกันเดินตามทางที่พระพุทธองค์ชี้ไว้ ให้เราเดินและอย่าหยุด เดินต่อไป จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง คือความพ้นทุกข์ถึงความสุข ทุกทุกท่าน เทอญขอเจริญพร